รีสอร์ทริมหาดละไมบนเกาะสมุยเคยคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติวันนี้ต้องเหลือแต่เพียงความว่างเปล่ากลายเป็นรีสอร์ทร้าง สมาพรบุญสาชาวเกาะสมุยเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ซึ่งถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 เล่าว่าเธอกู้เงินจำนวน 15 ล้านบาทมาปรับปรุงอาคารบ้านพักที่นี่บนที่ดิน4 ไร่เมื่อปี 2555 หวังจะแข่งกับนายทุนหน้าใหม่ แต่ล่าสุดเธอต้องปล่อยให้บุคคลภายนอกมาเช่าทำธุรกิจนี้แทนทั้งสิ่งปลูกสร้างและที่ดินโดยคิดค่าเช่าเดือนละ 180,000 บาท ซึ่งเป็นเงินจำนวนที่ต้องนำมาใช้หนี้ธนาคารที่ยังเหลือหนี้คงค้างอีกกว่า 7 ล้านบาท ผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้เธอเข้าโครงการพักชำระหนี้เป็นเวลา 6 เดือนแต่หลังหมดโครงการในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เธอตัดสินใจขายที่เพื่อล้างหนี้และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
แล้ว5 ปีนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังอยู่ในภาวะแบบนี้แล้วอาชีพใหม่เราก็ไปไม่ได้อาชีพเก่าเราก็ทำไม่ได้อะค่ะเราจะทำยังไง ขายที่มันก็คือคำตอบเดียวอะที่เราคิดได้ตอนนี้ค่ะ
รีสอร์ทติดหาดละไมแห่งนี้เป็นรีสอร์ทรุ่นตาของสมาพรเป็นผู้บุกเบิกเมื่อราวปี 2520 เดิมเป็นบังกะโลเล็กๆก่อนที่รุ่นแม่ของเธอจะมารับช่วงต่อและรุ่งเรืองมากๆในช่วงปี 2536 โดยไม่มีใครคาดคิดว่าสถานการณ์โรคระบาดจะทำให้ที่นี่ไม่สามารถเดินหน้าธุรกิจต่อได้โดยครอบครัวจะหันกลับไปทำเกษตรแทน
ปกติพี่ก็มีอาชีพเหมือนสอนพิเศษเหมือนกับขายของหน้าร้านอะไรแบบนี้ทำเกษตรก็คือลดระดับความเป็นอยู่เหมือนเมื่อก่อนเราทำโรงแรมระดับความเป็นอยู่เราจะอีกแบบนึงแต่พอตอนนี้เราก็ถอยกลับไปเป็นเหมือนที่เราเคยเป็นตอนเด็กๆอยู่กับไร่กับนาเราก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ค่ะเราก็ถอยกลับไปได้
ยังมีชาวสมุยที่เป็นผู้ประกอบการรีสอร์ทอีกจำนวนไม่น้อยที่ประสบปัญหาเดียวกันกับสมาพรซึ่งทำให้ที่ดินบนเกาะสมุยต้องถูกเปลี่ยนมือจากคนท้องถิ่นดั้งเดิมไปอยู่ในมือของคนนอกพื้นที่ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะ 22 ตุลา นี่คือวันสิ้นสุดโครงการพักชำระหนี้ 6 เดือนของลูกหนี้กลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ รวมๆแล้วยอดหนี้อยู่ที่ 1.35 ล้านบาทค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็แบ่งกลุ่มลูกหนี้ออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันเพื่อจะช่วยเหลือ เป็นรายกรณีไปในขณะเดียวกันนะคะ อดีตกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่านโยบายทางการเงินต้องควบคู่ไปกับนโยบายทางสังคมด้วย เพื่อที่จะได้ช่วยพยุงเศรษฐกิจให้กลับมามีรายได้ค่ะ หลังจากสิ้นสุดมาตรการพักชำระหนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้แบ่งลูกหนี้ที่เข้าโครงการออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติมีมากกว่า 60% กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้แต่ยังไม่ฟื้นตัวจะมีสถาบันการเงินเจ้าหนี้ดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ค่ะตามความสามารถในการชำระหนี้ส่วนนี้จะมีประมาณ 20% ถัดมาคือกลุ่มที่ยังไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ซึ่งหลังหมดโครงการก็จะให้สถาบันการเงินเจ้าหนี้พิจารณาขยายระยะเวลาการชำระหนี้เป็นรายกรณีไปได้อีกไม่เกิน 6 เดือนนะคะนับจากสิ้นปี 2563 ซึ่งธนาคารประเทศไทยประมาณการกันว่ากลุ่มนี้มีประมาณ 10% กลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่ขาดการติดต่อกับสถาบันการเงินซึ่งคาดว่ามีประมาณ 6% อาจารย์อนุสรณ์ทำใจอดีตกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ระบุว่าเห็นด้วยนะคะกับมาตรการการแบ่งกลุ่มลูกหนี้ของโครงการพักชำระหนี้เพื่อให้รักษาเสถียรภาพของสถาบันการเงินเพราะต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือแบบปูพรมสามารถใช้ได้เฉพาะหน้าเท่านั้นแต่ว่าหลังจากที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวก็ควรช่วยเหลือเป็นรายกรณีเพื่อไม่ให้กระทบกับระบบเศรษฐกิจ ในจำนวนลูกหนี้ที่เข้าพักชำระหนี้ก็มีกิจการที่ไปไม่รอดนะคะคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามระบบคือเข้าสู่กระบวนการล้มละลายขายทอดตลาดซึ่งที่ผ่านมารัฐมีมาตรการมีนโยบายทางการเงินก็คือพักชำระหนี้แต่ยังไม่มีนโยบายทางสังคมในการช่วยเพิ่มรายได้หรือว่าปรับเปลี่ยนอาชีพให้กับกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งกลุ่มนี้นะคะอยู่ในกลุ่มธุรกิจ Oversupply ก็คือล้นเกินความต้องการของตลาดนั่นเอง
ว่าเขาทำโรงแรมอยู่ หรือทำรีสอร์ทอยู่ คือยังไงนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่มา
ครับ
ไปอีกหลายปี หรือแม้กระทั่งถ้ามามันก็จำนวนมันก็น้อย
ครับ
ยังไงไอ้ส่วนที่มันเป็น oversupply อยู่เนี่ย คุณก็ต้องเอารีสอร์ทไปเป็นศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ
อืม
ไปเป็นที่ดูแลผู้สูงวัย
อืมครับ
หรือเอาไปทำอย่างอื่นนะต้องเอาไปทำอย่างอื่น
ตรงเนี้ยนโยรัฐมีนโยบายชัดเจนหรือยังครับเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างมาตรการพักชำระหนี้เนี่ยมันก็เป็นนโยบายทางการเงินแต่ว่านโยบายที่มันเป็นที่ไม่ใช่นโยบายทางการเงิน
นะฮะ คือนโยบายทางการเงินเนี่ยมันต้องไปควบคู่กับนโยบายอื่นๆ คือมันต้อง มีการดำเนินการ ไปเป็นลักษณะเป็นแพ็กเกจอ่ะคือถ้ามันไปเฉพาะนโยบายการเงินเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ฟื้นอยู่ดี
นายอนุสรณ์ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะคะ เช่นการพักชำระหนี้เกษตรกรและชาวนา ที่พักชำระหนี้มาต่อเนื่อง แต่ก็แก้ปัญหาหนี้ไม่จบ เพราะว่าไม่มีนโยบายเพิ่มรายได้ หรือว่าเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นนั่นเอง ขณะเดียวกันข้อเสนอของผู้ประกอบการบางส่วนที่ให้พักชำระหนี้ 2 ปีระบบธนาคารก็จะรองรับได้หรือไม่ถ้าหากไม่มีรายรับเลยนะคะเพราะว่าพอเราประเมินสถานการณ์ของอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ยังคงเห็นว่าติดลบจากเดิมที่เคยมีนักท่องเที่ยว 40 ล้านคนต่อปียังเก่งหลังจากเปิดประเทศมาก็น่าจะรับนักท่องเที่ยวได้ 6-10 ล้านคนต่อปีหรือคิดเป็น 1/4 เท่านั้นเองนี่ยังไม่สามารถทำให้หลายธุรกิจสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงระยะเวลาปีถึง 2 ปีนี้นั่นเองนะคะ